ผ่านพิธีปั๊มนำฤกษ์ไปแล้วนะครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อทอง สุทธสีโล พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ผมมีภาพคลิปวิดีโอพิธีปลุกเสกนำฤกษ์แล้วก็ปั๊มนำฤกษ์ไปดูกันครับเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 13:09 น.ได้มีพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์เหรียญรุ่นสร้างบารมี 65 หลวงพ่อทองสุทธสีโล พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ณ มณฑลพิธี โรงปั๊มเหรียญทองมาก ช่างบอย B&N บางกะบี จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อทองได้เมตตาทำน้ำพระพุทธมนต์และนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก โดยมีการโยงสายสิญจน์ไปที่เครื่องปั๊มขนาดใหญ่2เครื่อง ปั๊มเหรียญเนื้อทองคำหลังอักขระยันต์จำนวน 65 เหรียญ หลังเรียบจำนวน 5 เหรียญ หลังจากปั๊มเสร็จหลวงพ่อทองได้จานอักขระยันต์ทุกเหรียญ เหรียญรุ่นนี้สร้างแบบย้อนยุคหลวงพ่อคูณปี 2519 เป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าหลวงพ่อทองนั่งสมาธิเต็มองค์ มีคำว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลังเป็นอักขระยันต์พร้อมด้วยข้อความเขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาสร้างบารมี 2565 ช่างบอยบางกะดีกล่าวว่า เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 19 ผมยังไม่เกิด แต่เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ปี 65 ผมทันแน่นอน ได้แกะบล็อกและผลิต งานนี้สวยเหมือนเดิม ฝากติดตามด้วยนะครับ งานเต็มองค์ยังขนาดนี้ ครึ่งองค์จะขนาดไหน คิดดูเอาครับ ผู้สร้างพี่ป้อมสกลนคร กล่าวสำหรับหลวงพ่อทองท่านเป็นทายาทพุทธาคมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ท่านจารอักขระลงบนวัตถุมงคลแทนหลวงพ่อคูณหลายรุ่น หลวงพ่อทองท่านบวชเมื่อปีพ.ศ. 2514 ที่วัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2517 ได้ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลกับหลวงพ่อคูณ
ใช่หลวงพ่อปี 65
ที่ผู้ใหญ่แหลมทำน่ะ
ใช่หลวงพ่ออ่ะหลวงพ่อนี่ค่ะโอเคหลวงพ่อหลังแยกมีแค่ห้าองค์ห้าองค์เองหลวงพ่อ
อืม อืม
อันนี้เป็นหลังเรียบ อันนี้เลย
เอาไว้พี่ไว้นี่เอาไว้เดี๋ยวไปอ่า
พี่เรียนให้เขา
ครับอันนี้เป็นจานเนื้อทองคำนะครับนะหลวงพ่อเมตตาจานเนื้อทองคำนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ไม่ได้ช่วยเขาเลย
อันนี้เป็นทองคำหลังเรียบนะครับหลังเรียบมีทั้งหมด5องค์นะครับ วันนี้ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อทองคำ มีหลังยันทั้งหมดเนี่ย65เหรียญแล้วก็หลังเรียบ5เหรียญนะ ครับนะเหรียญนี้นะหลวงพ่อได้จานอักขระเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนี่ฮะ เป็นหลังเรียบนะครับหลวงพ่อจานอักขระแล้ว นะ ใคร นะ แม่นะคนจองไว้นี่นะถ้ามีโอกาสจองก็โชคดีนะครับนี่ฮะ นะ แล้วเหล็กจานอันใหม่ด้วยนะครับนะช่างบอยบางกะดีเพิ่งถวายนะเหล็กจานนั้นคมฮะ นะจานคมนะครับสวยทีเดียว
เกษตรเก็บไปแล้วเหรอ
นี่ฮะ
อ๋อใช่
นะสุดยอดครับคุณเป็ดฮะ อันนี้เป็นหลังเรียบนะฮะหลังเรียบ คมสวยฮะ ครับนะ
รูปสวยไหมครับพี่ปุ้ย
งดงามมากนะฮะ คุณสิบตีทัชพลนะครับนะฮะ เข้มขลังนะครับคุณสนธยาบอกนะคุณหนุ่ม
ลองดูทำตัวข้างหลัง
คุณศักดิ์ฮะ
เขาหลังเรียบ
สุขสันต์ตอนนี้นี่หลวงพ่อทองท่าน
ครับ
เมตตานะฮะ
ถูกไหมเนี่ยพี่มนิด จำได้อยู่จำได้
จานทุกเหรียญนะทองคำนะ
มันต้องทำเปลือกมา
ทองคำฮะ สุดยอดจริงๆนะเนื้อทองคำทั้งหมดนะครับหลัง อักขระยันต์65เหรียญ
จำหน้านะถ้าจำหลังจานได้
หลังเรียบ 5เหรียญฮะ นะเราแบบเกาะติดเลยนะครับนะเกาะติดถ่ายทอดสดให้ท่านเห็น นะตั้งแต่ขั้นตอนการปั๊มนะครับนะหลวงพ่อ เมตตาอธิษฐานจิตนำฤกษ์ให้นะฮะ ปั๊มเรียบร้อยสำหรับ เนื้อทองคำส่วนเนื้ออื่นๆก็นะปั๊มคืบหน้าไปมากนะขนาดยังไม่ได้เปิดจองนะนี่ นะ คุณธีรวัฒน์นะสายนี้ชัดเจนโปร่งใสครับนะ นี่ฮะ เขาบอกว่าเล่นถูกสายมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> นะ ก็ ท่านลองดูแล้วกันนะครับนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ โรงปั๊ม ทองมากนะครับของช่างบอยบางกะดีสมุทรสาครนะครับหลวงพ่อท่านเมตตาเดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับนำมาถึงนี่ก็ประมาณ นะ 11 โมงนะครับ ท่านก็เมตตานะครับนะทำน้ำมนต์ด้วยนะทำน้ำมนต์เสร็จก็ จานอักขระยันต์นะ
พุทธธรรมพระสงฆ์และคุณครูบาอาจารย์จงมาช่วยประสิทธิ์มีหลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสถานที่นี้ก็ดีจงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทให้วัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้จงมีประสิทธิภาพอานุภาพแคล้วคลาดปลอดภัย ใครได้ไปก็รวยรวยเฮงเฮงมีเงินเหลือใช้ด้วยเถิดนะอุดนะอัตถปิตปัจจสันทรังโกอาโมพุทโธอัตโมพุทโธปัจจสันทรังโกอาคุตอุดคุตอัตพุทปิพุทปัจจสันทรังโกอาทาอุทาอัตถปิตปัจจสันทรังโกอา นะอุดนะอัตถปิตปัจจสันทรังโกอานะโมพุทธายะอามานาอุปปานาทุติกาวิจิติปิเสกิมะอาอุสรนามะพุทธังสังมิทุสานาโสทุสามานิอิทธธรรมสหชัสสี พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะมะอาอุ ยานะยา นะชาติพุทธสังมิหิกะวิสุโยวิ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง รวยรวย